คุณผู้ชมจ๋าตื่นเต้นกับ 1 ไร่ 1 ล้านไปแล้ว ตอนนี้ได้เวลาที่จะพาทุกคนไปท่องเที่ยวกันต่อ กับโครงการดีของท่านประธานคนสวย ดร.รัชนีมหานิยม ดูซิว่าวันนี้ท่านประธานจะพาพี่น้องชาว PNK ผู้ผลิตปุ๋ยคุณภาพดีๆไปท่องเที่ยวที่ไหน ไปติดตามได้เลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
ค่ะและวันนี้ตอนนี้เราก็มาอยู่กับน้องที่น่ารักที่สุดนะคะแล้วก็อยู่ที่นครปฐมก็คือน้องแนทของเรานั่นเองก็คือจะเป็นเจ้าของสวนเป็นเจ้าของอะไร
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามารู้จักกับเขาเลยดีกว่านะคะน้องแนทแนะนำตัวเองให้กับ
สวัสดีค่ะหนูน้องแนททองจินดานะคะ
คลองจินดา
ใช่
ยังอยู่ที่คลองจินดากันอยู่นะคะพี่น้องนี่หนูทำอะไรบ้างเนี่ยพี่เห็นแบบเยอะแยะมากมายเลยประธานงง
ใช่ ก็ ขายพันไม้ด้วยค่ะ แล้วก็ทำลูกลำไยด้วย
อ๋อ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูกันข้างในใช่ไห่ม
ใช ค่ะ
ว่าน้องแนทเนี่ย ไม่ที่มีแค่นี้
ใช่
มีอะไรหลาย ๆ อย่างเลยแล้วก็เป็นเอเย่นตรงนี้ด้วย
ใช่
ทำ PNK เต็มตัวเลยเต็ม 100% เลย
ใช่ค่ะ ตอนนี้เริ่มหันมาทำเป็น 100%เลยค่ะ
ค่ะก็เป็นเอเย่นด้วยเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็หว่านปุ๋ย
ใช
ข่อง PNK ทั้งหมดเลยเป็นเกษตรอินทรีย์เลย ค่ะนี่ต้นอะไรน้องแนท
อันนี้ลำไยค่ะ
ลำไย
ใช่ อันนี้คือทำกิ่งพันธุ์ขาย
ต้นละเท่าไหร่
อันนี้30 บาทค่ะ
30 บาทโอ้โห
ใช่
ถูกมากเนาะใช้เวลาเท่าไหร่ใช้เวลาเท่าไหร่
มันเป็นราคา พวกนี้ก็จะให้น้ำ15 วัน
อ๋อ
20 วันเราก็พร้อมขาย
แล้วก็เราก็พ่นด้วย
ใช่
PNK สูตร 1สูตร 2
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ
PNK สวัสดีค่ะ
โหสวัสดีค่ะพี่น้องนครปฐมนะคะเนาะเป็นตัวแทนของ
ค่ะ
PNK หมดเลย
ใช่
เนาะโอเคค่ะตอนนี้เรามาอยู่กับใครกันบ้างแล้วเนี่ยโหเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็คือ
อันนี้คุณพ่อค่ะ คุณพ่อเนตรและอันนี้คุณแม่จิ๋มค่ะ
ค่ะ โอ้มีพ่อหล่อมีแม่สว่ยขนาดนี้แล้ว
ใช และอันนี้นิมิเอเจนต์ยายปานีค่ะ
ก็คือเอเย่นใหญ่เลยแหละเนาะแม่ปณีเนี่ยนะคะอยู่ที่
ใช่ แล้วก็อันนี้นิมิเอเจนต์เหมือนกัน
ค่ะ
คุณป้าประหยัดค่ะ
อ๋อแล้วนั่นก็พี่
พี่โรจน์ค่ะ
วิโรจน์นะคะโอ้โหแบบทำสวนกันทั้งนั้นเลยส่วนมากคน่
ใช
ที่นี่คลองจินดาเนี่ยเขาทำแต่สวนกันหรือไงทำนาด้วยไหม
มีค่ะ
มีแต่ส่วนน้อยส่วนมากเป็น
มี เหรอคะ
ส่วนมากจะเป็นไม้ผล
สวน เป็นไม้ผล
เป็นไม้ผล แล้ววันเนี้ยเห็นบอกที่ตกตะลึงก็คือ นครปฐมเขาทำ
สวนลำไย
สวนลำไยกันด้วย <laughs> ปกติมันจะมีแต่ภาคเหนือ
ใช
ใช่
่
ตอนนี้ มีนครปฐมด้วย
นครปฐม
เดี๋ยวเราไปดูลำไยนครปฐม
นครปฐมจะออกนอกฤดูกาล
แล้วก็ เหรอคะทำยังไง เดี๋ยววันนี้เรามีกูรูผู้แบบเชี่ยวชาญมากๆเลยนะคะ ซึ่งจะมาบอกกับพวกเราว่าทำยังไงที่จะทำให้พี่น้องนครปฐมเนี่ย ได้มีแบบเกษตรอินทรีย์เข้าไปช่วยพี่น้องประชาชนนะคะ ให้มีพืชไร่ที่ดีด้วยในสวนลำไยของจังหวัดนครปฐมค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอเขาเลยค่ะ อาจารย์น้ำมนต์นั่นเองค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เราอยู่กับกูรูด้วยค่ะ อาจารย์น้ำมนต์ของเรามาบอกวิธีการทำอย่างไรที่จะโหมี ลำไยเป็นพวงพวงอย่างเงี้ยนะคะ โอ้แล้วก็ปลอดสารพิษสารเคมีด้วยค่ะ นี่ก็คืออาจารย์น้ำมนต์เลยค่ะพี่น้อง
อ้าวมาอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
นึกว่าเด็กพายเรือ จริงๆเป็นเด็กพายเรือนะครับจริงๆเป็นเด็กพายเรือกำลังแบบตื่นตาตื่นใจกับสวนนี้นะฮะเพราะว่าเจ้าของเนี่ยดูแลดีนะครับผมบอกเลยดูแลดีมาก
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
เจ้าของดูแลดีมากส่วนนี้แล้วก็ได้มาใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับผมแล้วตามสูตร้ที่เราแนะนำเลยใช่ไหมเป็น
ค่ะ โอ
ใช่ค่ะ
ยังไงฮะน้องแนทบอกหน่อยฮะ
ดีมากเลยค่ะ
ผสมลงไปกับน้ำ20 ลิตรเอง
พี่เดชคะเขาฉีดกันยังไง
ก็คือเราฉีดอย่างใส่สูตรหนึ่งเนี่ยใช้แค่5 ซีซี
ค่ะ
แล้วก็ใส่สูตรสองก็ช่วงที่นั่นแล้วเนี่ยก็5 ถึง 10 ซีซีได้
โอ
ช่วงนี้เลยโอ้โหช่วง
้ เนี่ยต้องถามกูรูอีก
ใช่กูรูแนะนำเลยครับเพราะว่าช่วงนี้ลำไยอ่ะใกล้จะเก็บแล้วเห็นพี่เน่บอกจะเก็บช่วง
ตัวจีนเนี่ย
ตรุษจีนนี้อีกไม่
ครับ
ค่ะ
กี่วันนี้20กว่าวันเนี่ยตรุษจีนแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะขยายผลให้เร็วผมจะให้เพิ่มสูตร1และสูตร2เป็นอย่างละ10ซีซีต่อน้ำ20ลิตรเลย
โอ
นะแล้วฉีดพ่นให้สัก7วันครั้ง7วันครั้งเลยตอนนี้จะขยายผลได้เร็วขึ้นนะครับสามารถเพิ่มได้ไม่ร่วงแล้วครับควันจะเหนียวด้วยนะครับแล้วก็ผิวก็จะสวยขึ้นด้วย
้ มันจะไม่ร่วงใช่ไหม มันจะตก โอ้ ตอนที่พี่เนตรไปรู้จักกับปุ๋ยของ PNK เนี่ย ปีหนึ่งเต็มที่แล้วก่อนที่จะไปรู้จักเนี่ย
ครับ
ยังไงไปรู้จักเพราะปุ๋ยเลยหรือว่าไปรู้จักเพราะอะไร
ก็พอดีเรา มาขาเราเดินมันไม่ค่อยคือเดินพอพลิกหน่อยมันก็จะปวดไป
เข้าไปดู
เข้าไปดู
เรื่องสุขภาพนะไม่ได้ไปกินปุ๋ยนะ <laughs>
เรื่องสุขภาพเป็นยา
ไปกินอาหารเสริมใช่ไหม
ครับเป็นอาหารเสริม
นะไปดูอาหารเสริมไปดูสมุนไพรของ PNK
ใช่ ครับพอดีว่าเป็นเกษตรอินทรีย์เราก็เลยว่ามาใช้
ค่ะ ค่ะ
ทดลองใช้ดูแล้วมันก็
อ๋อ
ได้ทั้งคนได้ทั้งพืช
โอ้นี่ก็คือได้2ต่อเลยได้
ใช่
PNK ของพวกเรา
สูตรสองอย่างละ5 ซีซีผสมลงไปกับน้ำ
ก็ที่ปลูกลำไยเนี่ยประมาณ10ไร่400กว่าต้น 400
สี่โอ้คือปีหนึ่งปลูกได้แค่ครั้งเดียวเขาจะออกลูกให้เราครั้งเดียวแต่เราเนี่ยจะเป็นเหมือนกับลำไยนอกฤดูกาล
ครับ ให้ครั้งเดียว เนี่ย ครับ
ที่แบบเชียงใหม่เขาออกกันเยอะแยะแต่ของเราแบบออก
เรา ไม่ตรง
นี่มันไม่ตรงกับเขา
ครับ
เราก็เลยจะได้ราคาสูงกว่าเขา
ใช่นอกฤดูกาลคือช่วงประมาณเดือนมกราคมกุมภานี่แหละเขาเรียกว่านอกฤดูกาลครับ
อ๋อ คือคนที่กินลำไยนอกฤดูกาลเนี่ยเขาจะกลัวสารพิษสารเคมีกันเยอะมากเลยนะ
จริงๆในฤดูก็มีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาใช้กันหมดแล้วแต่
หาย
ค่ะ
การกินลำไยที่มีเคมีสังเกตว่าพอกินไปปุ๊บมันจะร้อนใน
ค่ะ อ๋
แล้วกินได้น้อยจะเจ็บปากแล้วแต่ถ้าสวนเกษตรอินทรีย์ที่ใช้ปุ๋ยเราโดยเฉพาะปุ๋ยปลาวาฬวิกเวลของเราเนี่ย
อ อื ม ค่ะ
กินไปหมดสวนก็ไม่เป็นร้อนใน ก็กินได้เยอะขึ้นแล้ว
อ๋อ
ใช่
ก็จะรสชาติดีขึ้น
ค่ะโอ้โหเยี่ยมเลยแล้วแต่อยากจะกินสักลูกหนึ่งได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับผม
ได้เลยครับ
อันนี้กินไม่ได้
กินไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อัน นี้ยังกินไม่ได้ครับ
อันนั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันมีแอบอยู่ตรงตูดผมเนี่ย
<laughs> อยากให้พี่เนตรหยิบมาให้
มาเลยแบกให้ดูหน่อยเนี่ยโอ้โห
อันนี้ อ่ะ
ดูสิฮะเนี่ย
นี่โอ้โห ลูกนี่เท่ากับเหรียญ10แล้วนะอันนี้เก็บได้ยัง หวานมาก
โอ้โหอยากชิมบ้างแล้วสิ
หวานแล้วก็กรอบมากนี่เขาบอกว่ายังไม่เต็มที่นะพี่น้อง
ครับ
ครับอย่าง
พี่จะเก็บเมื่อไหร่เนี่ย
ก็ช่วงตรุษจีน
เดือนไหน
เนี่ยไป ปลายเดือน
เดือนอะไรเอ่ย
อีกประมาณ20กว่าวันนี่เอง
ครับ
เดือนอะไรเดือนอะไร
อีกประมาณ20 กว่าวัน
เดือนมกรานี้เนี่ย
ปลายเดือน มกราเขามาตีให้โลเท่าไหร่
ก็ ตอนนี้เขามาตีให้อยู่ที่50 บาททั้งสวนก็คือหมายว่าเรา
เหมาหมดเลย
เหมากันก็คือชั่งกิโล
โอ้โห
เอางี้ดีกว่าถามพี่เนตรดีกว่าว่าประทับใจไหมที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ PNK ของเราครับ
ก็ประทับใจครับเพราะว่าเราใช้แล้วก็คือต้นทุนต่ำผลผลิตได้สูง
ครับ
อืม
เราโดยเฉพาะคุณภาพด้วย
คุณภาพก็
ผลผลิตดกไม่เท่าไหร่นะผิวต้องสวยด้วย
ใช่
อืม
ถ้าผิวไม่สวยหรือว่าลูกไม่ใหญ่นี่ก็ตกเกรดและราคาก็ต่ำเขาก็ไม่ให้หรอกโลละ50ใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
ลูกเล็กๆนี่เขาให้โลเท่าไหร่
อันนี้เก็บงวดสอง
อ๋อเล็กนี้เก็บไม่ได้ครับ
เก็บไม่ได้เขาไม่เก็บเลย
เก็บ งวดสองอันนี้เขาเก็บรุ่น
ไม่เก็บคือต้องไป
อ๋อมันต้อง
อีกรุ่น
รุ่นหลังแต่
มันต้องเล่นรุ่นใหญ่
ใช
เราเป็นรุ่นนั้น
จัมโบ้ถึง่จะได้โลละ 50-60บาท
มันออกทีหลังไง
ค่ะ
มันออกตามทีหลัง
อันนี้คือ พอใช้ปุ๋ยอาจารย์น้ำมนต์เข้าไปออกทุกรุ่นเลยอะ
นั่นเนี่ยสิมีทุกรุ่น
ทั้งรุ่นเด็กทั้งรุ่นผู้ใหญ่ออกทุกรุ่นเลย
นะฮะพอสอบถามหน่อยต้นทุนปีที่แล้วที่เราใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ย
ค่ะ
เยอะไหมฮะก็คือพูดง่าย
ถูกลงมาครึ่งหนึ่งอ่ะ
อ๋อพอเปลี่ยนมาใช้ปลาวาฬบิ๊กเวลของเรา
ใช่ครับ
อ
แล้วผลที่ได้เป็นแบบนี้ด้วย
ืม
ใช่
ประทับใจแบบนี้ด้วย
ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับเห็นกับตาท่านเองแล้วนะครับไม่ต้องพูดเยอะเลยนะครับถูกกว่าครึ่งหนึ่งด้วย
ค่ะ
ครับ
เนาะ
แล้วก็
แล้วผลผลิตก็ได้ดีเต็มที่
ได้เต็มที่ ไม่ร่วงด้วยนะที่ประธานสังเกตดูปกติเนี่ยเวลาไปที่สวนลำไยที่ไหนก็แล้วแต่เนาะลำไยใต้ต้นนี่จะเต็มเลยแล้วเขาให้ประธานรัฐแต่เก็บกิน
ครับ
เก็บแต่ร่วง
ใต้ต้น <laughs> อันนี้ไม่ร่วงเลย
เหรอฮะ
เราก็เลยรู้แล้วโอ้โหแบบผลผลิตมันเนาะสุดยอดเลย
คือผลิตภัณฑ์ของเรามันจะทำให้ควันเหนียวด้วยท่านประธานมันจะไม่ค่อยร่วงนะครับจะขยายผลได้ดีและผิวสวยในตัวตอบโจทย์ได้เลยนะครับโดยไม่ต้องใช้ตัวอื่นเลยนะครับ
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะอยากจะเป็นเจ้าของสวนลำไยอ่ะเขาจะ ปลูกก็ไม่เป็นอะไรไม่เป็นเขาติดต่อพี่เนตร
ก็มาติดต่อเราแนะนำให้ได้ตั้งแต่เริ่มปลูกยันเก็บเกี่ยว
เก็บเกี่ยว
มีพันธุ์ให้ด้วยมีพันธุ์ให้ด้วย
มีพันธุ์ให้ด้วย
มีพันธุ์ไม้ด้วย
แล้วต้องขอบอกนะพี่เนตรมีรถ10 ล้อมีรถแมคโครเพียบเลยนะบ้านเขาพร้อมที่จะไปขุดร่องให้พร้อม
ขุดร่องให้พร้อม คือคุณมีแต่ที่อย่างเดียวน่ะแล้วก็ตังค์อ่ะถ้าไม่มีตังค์ไม่ต้องมาคุย
เออ ใช่ เดี๋ยว แล้วคนไหนที่มีสวนลำไยที่มีปัญหาเกี่ยวกับแบบเนาะมาลงแมลงหรือผลร่วงก็นี่เลยค่ะเนาะอาจารย์น้ำมนต์ด้วยติดต่อที่อาจารย์น้ำมนต์แล้วก็พี่เนตรได้เลยบริษัท PNK พร้อมที่จะช่วยเหลือเกษตรกรทุกท่าน
มีเบอร์ติดต่อให้ตามที่วิ่งข้างล่างนี้ด้วยนะครับผมติดต่อได้เลยนะครับผม
ให้ ใช่ค่ะใช่ ให้ทุกคนร่ำรวยเหมือนพี่เนตรกันทุกๆคนเลยค่ะนะวันนี้เราก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะก็ขอขอบคุณเจ้าของสวนพี่เนตรมากเลยค่ะ
ครับ ครับผม สัปดาห์หน้าครับผม จะเจอกันที่ไหนท่านประธาน
เดี๋ยวจะเจอกันที่ไหนนั้นนะคะก็ต้องติดตามตอนต่อไปเลยค่ะกับเกษตรสนามเป้านะคะทุกวันอาทิตย์เวลา 6:30 นนะคะเจอกันแน่นอนค่ะวันนี้เราพวกเราทั้ง3ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ